สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เรามาพูดถึงหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิกันนะคะ ล่าสุดหนุ่มกลัฟได้มาพูดคุยผ่านรายการวันกรรชัย ที่มีบางช่วงบางตอนนะคะ หนุ่มกลัฟพูดถึงข่าวลือที่เขาลือกันสะพัดทั่วโลกออนไลน์กับคำถามที่ว่าตกลงเล่นไหมกับดวงใจเทวพรหมละครของช่องสามซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มกลัฟก็ถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วบอกว่าถ้าประกาศขนาดนี้ก็น่าจะเล่นแล้วครับ พร้อมยอมรับอีกครั้งชัดๆว่าเล่นครับถ้าถามว่านางเอกที่จะมาคู่กับกลัฟคือใครหนุ่มกลัฟบอกว่าเรื่องของตัวนางเอกยังไม่แน่ใจยังบอกไม่ได้รอให้ทางช่องบอกเองครับก็เป็นอันยืนยันนะคะว่าหนุ่มกลัฟจะมาเล่นละครเรื่องดวงใจเทวพรหมของช่องสามอย่างแน่นอนนะคะ